blade battery ของ BYD เจ๋งยังไง ทำไมสามารถเขย่าบัลลังก์ของ TESLA ได้ เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว นอกจากการออกแบบและเทคโนโลยีของตัวรถ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนให้ความสำคัญ นั่นก็คือเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นั่นเอง นั่นก็เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะวิ่งได้ไกลหรือใกล้ก็ขึ้นอยู่กับตัวแบตเตอรี่ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วแบตเตอรี่ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญ เพราะนอกจากจะเป็นแหล่งจ่ายพลังงานแล้ว แบตเตอรี่เองยังเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวนั้น มีราคาถูกหรือแพงอีกด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าใครที่สามารถครอบครองเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ดีกว่า ก็จะสามารถพลิกขึ้นมาเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าได้ไม่ยาก โดยปัจจุบันเทสล่านั้นยังถือได้ว่าเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าเบอร์หนึ่งของโลก แต่กระนั้นเรื่องของแบตเตอรี่ทางเทสล่านั้นยังไม่สามารถผลิตเองได้ โดยยังต้องใช้การร่วมมือกับบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านแบตเตอรี่โดยเฉพาะ อย่างเช่น The Spark ซึ่งเป็น Gigafactory ของ TESLA ที่รัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เป็นการร่วมทุนกันระหว่าง TESLA และ Panasonic โดยโนว์ฮาวและกระบวนการผลิตแบตเตอรี่นั้น Panasonic จะเป็นคนรับผิดชอบ จากนั้น TESLA จึงนำแบตเตอรี่มาติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้า ส่วนรถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มที่ทำตลาดในประเทศจีนนั้น TESLA เลือกใช้แบตเตอรี่ของ CATL ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของจีน โดยการพึ่งพาทรัพยากรจากภายนอกทำให้เทสล่านั้นยังไม่สามารถควบคุมงบประมาณได้อย่างเบ็ดเสร็จทำให้ราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้านั้นสูงตามปัจจัยภายนอก ซึ่งล่าสุดนั้นทางค่ายได้ปรับราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองเพิ่มขึ้นจากเดิม 10% ในตลาดสหรัฐอเมริกาและจีน กลับกันกับหนึ่งค่ายยานยนต์สัญชาติจีนอย่าง BYD ซึ่งต้องบอกว่ากำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในตอนนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่านอกจากค่ายจะเป็นผู้ผลิตยานยนต์แล้ว พวกเขายังสามารถผลิตแบตเตอรี่รวมไปถึงชิปประมวลผลได้เองอีกด้วย และสิ่งที่ทำให้ BYD นั้นน่าสนใจอย่างมากนั่นก็คือแบตเตอรี่ที่ชื่อว่า blade battery หรือแบตเตอรี่ใบมีดนั่นเอง ซึ่งเจ้า blade battery นั้นถูกเปิดตัวครั้งแรกเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 โดยทาง BYD ได้เคลมไว้ว่ามันคือแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ดีและปลอดภัยที่สุดในโลกในตอนนี้ ซึ่งดีชนิดที่ว่า TESLA เองยังสนใจเจรจาเพื่อจะนำเจ้า blade battery นี้ไปใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาด้วย เนื่องจากหากยังพอจำกันได้ อีลอน มัสก์เคยบอกไว้ว่าเขามีแผนที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคา 25,000 เหรียญหรือประมาณ 850,000 บาท แต่ทว่าจนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถทำได้ ส่วนหนึ่งมาจากราคาแบตเตอรี่นั้นยังมีราคาที่สูงอยู่ เทสลาเองก็ยังไม่สามารถผลิตแบตเตอรี่เองได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอีลอน มัสก์จึงสนใจในตัว blade battery ของ BYD เนื่องจากมีต้นทุนที่ต่ำกว่านั่นเอง เมื่อพูดถึงคำว่าถูก หลายคนอาจจะมองว่ามันจะปลอดภัยหรือไม่เมื่อนำมาใช้งานสำหรับ blade battery นั้นถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงในห้องแลบ ทั้งการทดสอบด้วยการเจาะผ่านด้วยตะปู เมื่อเทียบกับการทดสอบเดียวกันแบตเตอรี่ลิเธียมแมงกานีสโคบอลต์ออกไซด์เกิดการลุกไหม้อย่างรวดเร็ว และปล่อยอุณหภูมิออกมาสูงมากกว่า 500 องศาเซลเซียส ในขณะที่ blade battery นั้น การเจาะตะปูผ่านตัวเซลล์แบตเตอรี่ไม่เกิดการลุกไหม้หรือมีควันออกมาแต่อย่างใด และอุณหภูมิพื้นผิวของแบตเตอรี่นั้นอยู่ที่ประมาณ 30-60 องศาเท่านั้น ซึ่งถือว่าไม่เป็นอันตราย นั่นหมายความว่าแม้จะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากปัจจัยภายนอก อัตราเกิดการลุกไหม้ของแบตเตอรี่นั้นถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ชนิดอื่น ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายอย่างรุนแรงลงได้ และนอกจากนั้น blade battery ยังถูกทดสอบแบบสุดขั้วอีกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการบดอัด การงอ การทดสอบในอุณหภูมิที่สูงกว่า 300 องศาเซลเซียส รวมไปถึงการชาร์จไฟเกิน 260% ซึ่งการทดสอบต่างๆนั้นไม่ทำให้ตัวแบตเตอรี่เกิดการระเบิดหรือการลุกไหม้แต่อย่างใด และนอกจากความปลอดภัยแล้ว blade battery ของ BYD ยังถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งาน โดยตัวแบตนั้นออกแบบมาให้ใช้งานแบบ cell to pack ซึ่งเป็นการจับเอาเซลล์แบตประกอบเข้าไปในแพ็คแบตเตอรี่โดยตรง แตกต่างจากแบตเตอรี่ที่เป็นเซลล์แบบแท่งที่ต้องประกอบเป็นโมดูลก่อน จากนั้นจึงนำแต่ละโมดูลไปจัดเรียงในแพ็คแบตเตอรี่อีกที ทำให้การใช้พื้นที่นั้น blade battery ทำได้มีประสิทธิภาพมากกว่า เนื่องจากไม่ต้องเสียพื้นที่ให้กับโครงสร้างของโมดูลแบตเตอรี่ และด้วยความง่ายและไม่ซับซ้อนทำให้วัสดุในการประกอบแพ็คแบตเตอรี่นั้นลดลง ส่งผลให้ราคาแบตเตอรี่นั้นถูกลงตามไปด้วย และเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2564 ที่ผ่านมา BYD ได้ประกาศว่ารถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดของบริษัทจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี blade battery พร้อมบุกตลาดรถยนต์ในภูมิภาคต่างๆ นอกประเทศจีน รวมไปถึงประเทศไทยที่จะมีการเปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ผ่านตัวแทนจำหน่ายในประเทศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และด้วยความพร้อมที่สามารถผลิตเองได้ทุกชิ้นส่วนประกอบของรถ ทำให้ BYD สามารถควบคุมงบประมาณได้แบบเบ็ดเสร็จ ทำราคาออกมาได้น่าสนใจกว่ารถยนต์ไฟฟ้าคู่แข่งในตลาดระดับเดียวกัน ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าการเปิดตัวทำตลาดในไทยของ BYD นั้นจะน่าสนใจแค่ไหน ซึ่งในเร็วๆนี้น่าจะมีข้อมูลการอัปเดตเพิ่มเติม ถึงตอนนั้นเราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง